สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Strength ค่ะ อืม หกถ้วยนะคะ สิบดาบค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ เด็กถือดาบนะคะ Queen ถือถ้วยค่ะ Temperance นะคะ อืม เด็กถือเหรียญค่ะ Empress นะคะ และ Outcome นะคะ ได้เป็นไพ่ เก้าเหรียญนะคะ โอเค ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนของชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไร นะคะ เริ่มต้นจากตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ในตำแหน่งของ Major Arcana ซึ่งเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผันนะคะ ไปสู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรที่มัน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคติดขัด นะคะ แล้วก็เจอเรื่องราวปัญหามากมายรุมเร้า หมายรู้สึกว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตัวคุณจะค่อยๆดีขึ้น นะคะ สิ่งต่างๆ อุปสรรคมากมายมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะ หรือบางคนจบลงไปแล้ว ผ่านพ้นเรื่องราวที่เจ็บปวดแสนสาหัสไปแล้วนะคะ เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้เกิดใหม่ จะได้ชีวิตใหม่ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อืม เนาะ ในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ ลาออกจากงาน เดิมนะคะ ไปเริ่มต้นงานใหม่ คุณได้โอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆนี้นะคะ อา อาจจะมาจาก อ่า เขาเรียกว่าเจ้านายเก่า เพื่อนร่วมงานเก่า นะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณที่เคยรู้จักกัน connection เก่าๆที่เคยร่วมงานกันนะคะ มาหยิบยื่นนะคะ งานใหม่ให้คุณ โอกาสใหม่ให้คุณนะคะ สำหรับคนที่ตกงานเนาะ อืม นะคะ ถ้าหากว่ายังไม่มีนะคะ ในเดือน มิถุนายนนี้ จะมีโอกาสนั้นมาแน่นอนนะคะ อืม จะได้งานใหม่แน่นอนนะคะ แต่ว่างานใหม่นั้นอาจจะมาจากคนที่คุณเคยรู้จักแล้ว คนที่เคย คนที่คุณเคยร่วมงานกันมาแล้ว ประมาณนั้นนะ อืม สำหรับคนที่เขาเรียกว่าทำงานประจำอยู่ นะคะ นะ ตอนนี้ทำงานประจำอยู่นะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่นะคะ คุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะไม่ใช่การ โยกย้ายองค์กรใหม่ที่ทำงานใหม่ อาจจะเป็นการโยกย้ายภายในองค์กรนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าย้ายจากสาขาหนึ่งไปอีกสาขาหนึ่งอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นการแบบว่าย้ายโต๊ะทำงาน เปลี่ยนทิศอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเบื่อกับงานงานที่ตรงนี้แล้ว คุณอยากจะแบบว่า เปลี่ยนงานนะคะ ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่คุณจะนะคะออกจากงานที่คุณเคยทำเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เอ่อ มีโอกาสที่คุณจะ ได้งานใหม่ อ่า มีคนมาเสนองานให้นะคะ อาจจะเป็น เพื่อนร่วมงานเก่า เจ้านายเก่า connection เก่าที่เขาชักชวนคุณไปทำด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม สำหรับคนที่เป็น นายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อืม เอ่อ ไม่รู้สึกว่า กิจการของคุณนะ การงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากสถานการณ์ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะเจอปัญหารุมล้อมมากมายนะคะ ทั้ง โรคระบาดเศรษฐกิจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับตัวคุณผ่านพ้นวิกฤตช่วงที่แย่ที่สุดมาแล้วอะค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นตามลำดับ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จงมีกำลังใจนะคะ อืม ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ อืม อ่า การงานไปแล้ว การเงินค่ะ การเงินของชาวราศี ธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาสองใบก็คือไพ่เด็กถือเหรียญและเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ค่อนข้างที่จะ ไปได้เรื่อยๆ อ่า นะคะ ไปได้เรื่อยๆในที่นี้หมายถึงว่านะคะ คุณอาจจะนะคะ เขาเรียกว่า กำลังผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องราวของการเงินนะคะ บางคน เพิ่งจะใช้หนี้หมด อ่า นะคะ เริ่มที่จะเก็บหอมรอมริบได้บ้างแล้วนะคะ เริ่มที่จะแบ่งสัดแบ่งส่วนนะคะ หายใจได้คล่องนะคะ บ้างแล้วในเรื่องราวของการเงิน นะคะ ตรงนี้นะ ก็ ยัง ยังไปได้ ยัง ยังไปแบบว่าการเงินของคุณยัง ยัง ยังหมุนได้โฟลว์อยู่นะคะ ยังไม่ได้มีอะไรติดขัดนะคะ แต่ว่านะ การเงินของคุณนะคะ ก็จะหมดนะคะ ไปกับ เขาเรียกว่าการ ก็จะหมดไปกับ อาจจะหมดไปกับการลงทุนนะ หรืออาจจะหมดไปกับ การซื้อของฝาก นะคะ หมดไปกับการซื้อ เขาเรียกว่าของกินของฝากแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือการเงินของคุณก็จะหมดไปกับ เขาเรียกว่าการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณน่ะนะ อืม นะคะ แล้วก็นะคะ สำหรับนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โชคลาภลาภลอย ถามว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลาภลอยไหม ไม่บอกได้เลยว่ามีนะคะ มีเหมือนกันนะคะ โชคลาภลาภลอยของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะมาจากนะคะ ผู้หญิง อาจจะเป็นผู้หญิงท้อง ผิวขาวนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หญิง ถ้าไม่ท้องก็ร่างท้วมอะค่ะ แต่ผิวขาวแน่นอนนะคะ ขาว ขาวชมพู ขาวเหลืองนะคะ ผิวขาวแน่นอนนะ และนะคะโชคลาภของคุณนะอาจจะมาจากการเดินทาง อ่า นะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่มันไม่ได้สนับสนุนให้ให้ให้แบบว่างมงายนะอืมก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบแล้วก็อ่า คือชอบอยู่แล้วอ่ะก็นะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณได้โชคมาแล้วก็ต้องแบ่งทำบุญด้วยนะคะ การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะดวงของคุณในเดือนมิถุนายนนี้กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะดังนั้นค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะก็คือนะ อาจจะเป็นการถวายสังฆทานก็ได้นะคะถวายผ้าไตรจีวรนะคะรวมถึงพระนะคะถวายพระพระ ปางอะไรก็ได้ประจำวันเกิดของคุณก็ได้นะคะพร้อมกับผ้าไตรจีวรนะคะ ถวายพระนะคะแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะคะให้กับ เทวดาประจำตัวให้กับครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือนะคะเนาะมันก็จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆเนาะแล้วก็จะได้ดีขึ้นในเร็ววันนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะให้การทำบุญนะอาจจะเป็นการบริจาคเลือดก็ได้นะคะอาจจะเป็นการบริจาคเขาเรียกว่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์ ก็ได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะเป็นการทำทานก็ได้นะคะการทำทานกับ บ้านสงเคราะห์นะคะมูลนิธินะคะที่เกี่ยวกับเด็ก นะคะตรงนี้ เนาะก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ การงานการเงิน ไปแล้วการทำบุญเสริมดวงโชคลาภไปแล้วสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีธนูลัคนาธนูให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังมากๆในเขาเรียกว่า ระวัง เขาเรียกว่าถ้าใครที่ทำงานออฟฟิศก็ระวังออฟฟิศซินโดรมนะคะขับรถปวดหลังปวดเอวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ นะคะคนที่ยกของหนักๆนะคะคนที่ ยกของบ่อยๆขับรถไกลๆนะคะขับรถบ่อยๆขับรถนานๆระมัดระวังกระดูกทับเส้นประสาทด้วยนะคะแล้วก็ระมัดระวังการปวดหัวไมเกรนนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิด คิดเยอะคิดมากเครียดวิตกกังวล นะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยอีกอย่างหนึ่งคือระมัดระวังอาหารการกินนะคะไม่ใช่ว่าจะท้องเสียท้องร่วงนะแต่ว่าน้ำหนักคุณจะขึ้นนั่นเองนะก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรักค่ะความรัก เดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้ไมค์จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูสำหรับคนโสดคนโสดมีเกณฑ์โอกาสที่คนรักเก่าจะกลับคืนมานะคะมีคนรักเก่าติดต่อคืนติดต่อกลับมานะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเด็กก็ได้นะคะที่อาจจะได้ เจอกันนะคะ แล้วก็สานความสัมพันธ์กันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เนาะ แต่ถามว่าคุณจะสานความสัมพันธ์ต่อไหมอันนี้แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะคะ ดวงใครดวงมันเนาะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ สำหรับนะคะคน อ่า คนที่โสดสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือมีคนคุยแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ในใจลึกๆคุณก็อยากเลื่อนนะ เออ คุณก็อยากจะ จะ จะ จะได้ความชัดเจนนั่นแหละนะคะ แต่ว่านะ มันอาจจะยังไม่ใช่ นะคะ ยังไม่ใช่โอกาส ที่จะได้เลื่อนความสัมพันธ์ในเดือนนี้ แต่ นะคะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้น ถามว่ามัน มัน มันยังต้องมีการปรับตัวค่ะ ต้องทำความรู้จักกันมากขึ้น ปรับตัวกันมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าถามหาความชัดเจนก็ยังไม่มีนั่นเองนะคะ อืม สำหรับคนที่ อ่า มีแฟนแล้วนะคะ คนที่มีแฟนแล้ว หรือว่าอยู่ก่อนแต่ง หรือว่าแต่งงานแล้วก็ตามนะคะ เป็นคนมีคู่นั่นแหละเนาะ ก็นะคะ เอ่อ อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ ความต่างนะคะ ความต่างในที่นี้ก็คือความแตกต่างทางด้านความคิดนะคะ ทัศนคติ ความคิดเห็นนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่า เอ่อ ความต่างของ ช่วงอายุระหว่างวัยแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังความต่างนั้นนะคะ มันจะเป็นอุปสรรคก็คือจะทำให้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะนะคะ คนนึงก็อยากจะควบคุมบงการ อีกคนนึงก็เอาแต่ใจเหลือเกิน ดื้อเหลือเกินอะไรประมาณนี้เนาะ ก็นะคะ ก็ต้อง เจอกันละครึ่ง เจอกันคนละครึ่งทางจะ จะแฟร์ที่สุดนะคะ แล้วก็อยากจะให้ค่อยๆปรับตัวละกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าคนที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็ เอ่อ อยากจะให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าว่าใครที่ ยังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่นะคะ มีไพ่ของ เอ่อ การตั้งครรภ์ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครแต่งงานแล้ว แล้วก็พร้อมที่อยากจะมีนะคะ ลูกเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ